วันนี้เราจะมาดักนก มาดูซิว่าวันนี้ออสตินจะได้นกกี่ตัว เริ่มแล้วฮะ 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 <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้วฮะ เริ่มแล้วฮะ มาดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปกินบ้าง <laughs> ที่แน่ๆ ที่แน่ๆ เรามีผลไม้ <laughs> เรามีผลไม้แน่นอน ว่าไง ว่าไงท่าน ท่านออสติน จะมาดักหนูหรือดักแมว หรือว่าจะมาดักอะไร ออสติน นกก็ไม่มีเงียบเลยวันนี้ ไม่มีเสียงนกเลยอะ มาดักอะไร รู้นะมาดักสาว <laughs> วันนี้มาดักสาวใช่ไหม ออสติน ฮัลโหล ออสติน ฮัลโหล ฮัลโหล เบย ไม่สนใจ ไม่สนใจเลย ออสติน ว่าย เรียกอยู่เลยเนี่ย พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย อืม มาแล้ว นกมาแล้ว นกมาแล้ว หน้านิ่งแล้ว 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 เหยื่อกำลังมา หันซ้ายหันขวา ว้าว <laughs> หันซ้ายหันขวา ว้าว ออสติน โอ้ย สงสัยจะมานอนเวน